ความดันมันต่ำนิดหน่อยนะครับ ก็
ก็อยู่ดีๆลิฟต์โผล่มานิ่มก็ตกใจหมดเลยอ่ะ
ผมเป็นห่วงนิ่มนี่ครับเห็นบอกว่าจะโทรกลับไปแต่ว่าก็เงียบหายไปเลยอ่ะ
โทษทีนะพอดีงานที่ออฟฟิศมันยุ่งๆอ่ะ ลิศมีเรื่องอะไรหรือเปล่า
คือ ผมอยากให้นิ่มเข้าไปตรวจเพิ่มเติมนะครับ ผมได้แจ้งขั้นตอนการรักษาด้วยว่า ของนิ่มต้องใช้วิธีไหน
งั้นเดี๋ยวนิ่มขอเช็คงานอีกทีแล้วเดี๋ยวยังไงนิ่มรีบบอกลิศเลยนะ
ได้ครับ แล้วนี่นิ่มนอนไม่พอหรือเปล่าถึงได้ความดันต่ำเนี่ย
ก็ นอนไม่ค่อยหลับอ่ะ
ก็ เวลาแพนิคเนี่ย ก็ต้องพยายามอยู่กับลมหายใจนะ หายใจเข้าออกช้าๆ เดี๋ยวก็เบาลง
กูว่า กูจะไปขี้
ก็ไปดิ
นิ่มต้องทำคีโมด้วยแน่ๆใช่ไหมอ่ะแล้วผมนิ่มก็ต้องร่วงชัวร์
นี่มันต้องกังวลนะ รักษาให้หายก่อนเรื่องอื่นค่อยว่ากัน เดี๋ยวนี้เทคนิคการปลูกผมมีตั้งเยอะแยะ วิกผมก็มีตั้งหลายแบบ ลองถ่ายวัดดู
มีแคตตาล็อกให้เลือกปะ เลือกที่รับกับรูปหน้าฉันด้วยนะ อ๋อแล้วก็เอาที่ทำจากผมจริงด้วยแล้วก็เอาหลายๆ
อ๋อไม่ต้องรีบ ตอนนี้เอาแค่ว่าคุณบอกพ่อแม่คุณว่าคุณป่วย เอลิส มึงไปเป็นเพื่อนเขาหน่อยดิ
ได้สิ เดี๋ยวผมไปเป็นเพื่อนเอง
ขอบคุณมากนะลิศ
กับข้าวบ้านคุณนิ่มเขาอร่อยนะเว้ย
มึงเคยไปมาแล้วเหรอ
กูเคยไปส่งเขาที่บ้านตอนที่กู จะไปถ่ายโรงงานทำโลงศพ บ้านเขาลงช่อง แต่ว่าพ่อกับแม่เขาไม่ให้ถ่ายกูก็เลยไม่ได้ถ่าย
ลิศสะดวกหรือเปล่าอ่ะถ้าไม่สะดวกก็ไม่เป็นไรก็ได้นะเดี๋ยวนิ่มไปบอกเขาเองก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
ถ้าเป็นเรื่องคุณนะไอริสมันสะดวกอยู่แล้ว
ใช่ครับผมสะดวก
เออกูมาส่งมึงแค่นี้นะเว้ย เดี๋ยวกูต้องเข้าไป
ขี้เหรอ
ทำงาน ไปละ
นิ่มดูสนิทกับไอ้วัดดีนะครับ
โอ๊ย ไม่ได้อยากสนิทด้วยเลยแต่นั่นน่ะกวนประสาทกวนโอ๊ยมากๆไฟกันเป็นประจำที่ถ้าวันไหนไม่ได้ด่านะอาหารไม่ย่อย
แล้ว นิ่มจะไปหาพ่อแม่พรุ่งนี้เลยไหมเดี๋ยวผมไปด้วย
ยัง ไม่โทรมาอีกเหรอ
คุยกับใคร ไอ้โบ
เปล่าพ่อ กำลังด่าฝ่ายบุคคลอยู่ชอบโทรมาตามถามว่าหายหรือยัง
ไม่เนียนอะ ยังไม่ดีกับไอ้โบอีกเหรอ มันงอนก็ไปง้อมันจะเอาไงก็ว่ามาพ่อจะได้ไปคุยกับแม่เป็นเรื่องเป็นราวไปเลย จะแต่งเลยหรือว่าจะมั่นไว้ก่อนก็ได้
โอ๊ยพ่อ ไปกันใหญ่แล้ว ผมไปบอกพ่อตอนไหนว่าผมอยากแต่งงาน นี่ตามลำพังยังเอาตัวเองไม่รอดเลยจะไปดูแลใครเขาได้
ทารองพื้นยัง
เสร็จหมดแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะลงสีจริงแล้ว
เออดี
ฮัลโหล พ่อบอกให้มากินข้าวที่บ้าน เอา วันนี้มาไม่ได้หรอ ก็ อยากมาวันไหนก็มาแล้วกันแต่มาด้วยล่ะ ผัวใหม่เหรอ
ปากเสีย
เอ้า พี่ฤทธิ์นี่เองอย่างนี้ก็ ผัวเก่า
เดี๋ยวตบปากแตกเลยนี่ เข้าบ้านเถอะอย่าไปสนใจเลย
นี่ลืมไปเลยนะเนี่ยว่าวันนี้เป็นวันที่ย่าเขาสั่งให้นิ่มมากินข้าวบ้านเนี่ย แล้วเป็นหมอผ่าตัดเหรอ เก่งมากเลยนะเนี่ย
อ๋อไม่คิดว่าคุณป้าจำผมได้นะครับเนี่ย
ทำไมจะจำไม่ได้แล้วก็ใครล่ะที่กินทองหยิบทองหยอดจนหมดถาดเนี่ย
อ้าวนี่กลับมาคบกันอีกเหรอ แล้วไอ้ที่อยู่คอนโดเดียวกันนี่มา อะไรแล้ว ก็พูดตรงๆอย่างนี้แหละ เฮ้ยแล้วแกหลอกเขาทำไมเนี่ย นี่คุณรู้ไหมว่าไอ้นี่มันมีผัวแล้วอยู่คอนโดเดียวกันนั่นแหละ
พ่อบอกกี่ทีแล้วคนนั้นน่ะคือเพื่อนทำไมไม่เข้าใจสักทีเนี่ย
เพื่อนอะไรวะอยู่คอนโดเดียวกันฮะ
อยู่คอนโดเดียวกันแต่ไม่ได้อยู่ห้องเดียวกันเข้าใจยากจัง
สนิทกันขนาดนั้นเนี่ยคนตาบอดมาดูยังรู้เลยนะว่าเป็นแฟนกันนะ
เออ
เขาสนิทกันมากเลยเหรอครับ
มากขนาดนั้นแหละครับพี่ เวลาอยู่ด้วยกันนะสวีทอย่างนั้นอย่างนี้นี่ขนาดต่อหน้าคนอื่นนะถ้าอยู่กันสองคนแล้วก็โห
ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ก็ตามนั้นแหละ
อืม
นี่ ไอ้นี่มันปิดเงียบเลยเหรอ
แม่ นี่ไม่ได้ปิดอะไรทั้งนั้นแหละ แล้วถ้าขืนแกพูดมั่วๆอีกคำเดียวนะฉันจะทำให้แกกลับไปใส่เฟือกเหมือนเดิมเลย
มั่วตรงไหนวะ มั่วตรงไหนวะ
อ่ะเสร็จแล้ว
รักจะตาย My Miracle ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.ทางช่อง MONO29